ท่านประธาน ที่เคารพ กับผมนายอดิศร เพียงเกษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย วันนี้เป็นรายงานของผู้สอบบัญชีและรายงานการเงินสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ท่านตรวจเงินแผ่นดิน ตรวจ การทำงานขององค์กรที่ท่านไปตรวจ เกี่ยวกับคณะกรรมการการเลือกตั้งนี่ครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งสำนักงานกรรมการเลือกตั้ง เป็นผู้ถูกฟ้องเสียเองคดีปกครอง8คดี เป็นผู้ถูกฟ้องคดีแพ่ง7คดี นอกจากนั้นก็เป็นผู้ถูกไปฟ้องเขาเรื่องปกครองคดีแพ่ง มากมาย เงินถ้าแพ้คดี ทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจะทำยังไงครับ ไม่ทราบว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งมาหรือเปล่า วันนี้ผมขอเชิญชวนให้ท่านมาสังเกตการ หรือเข้าทำการสอบสวนการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี ที่จะมีหรือไม่มีในวันพรุ่งนี้ดีไหมครับ เป็นอำนาจของท่านหรือเปล่า เพราะว่าข่าวมันหนาหูเหลือเกินว่ามันเงินสะพัด มากมาย คนจะเป็นนายกรัฐมนตรีพรุ่งนี้เนี่ยกกต.ต้องรู้เรื่อง ว่ามาโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือเปล่าบางคนบอกว่า 1,500 ล้าน บางคนว่า 2,000 ล้าน ทำให้สถาบันแห่งนี้มันจะสั่นคลอนไปตามข่าวลือหรือเปล่า เป็นหน้าที่ของกรรมการการเลือกตั้งหรือเปล่าเป็นหน้าที่ของสำนัก ตรวจเงินแผ่นดินหรือไม่ เพราะความบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ว่าเลือกตั้งอะไรทั้งสิ้น เราไปบอกว่าเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมอบต.ไม่ยุติธรรมเทศบาลไม่ยุติธรรมสสสวไม่ยุติธรรมแล้วนายกรัฐมนตรีล่ะครับ ยุติธรรมเพียงไหน ท่านจะเอาข้ออ้างต่างๆหลายต่อหลายข้อบอกว่าจะยุบสภาหรือไม่อย่างไร เราก็มีข้อเสนอครับถ้าฝ่ายคุณชัยเกษมเป็นปั๊บวันนี้พรุ่งนี้ยุบสภาให้เลย อย่างนี้ก็ได้ ท่านเข้ามาตรวจสอบให้มันบริสุทธิ์ยุติธรรมหน่อยนะครับและมาตรวจเงินแผ่นดินพวกนี้หน่อย นี่เป็นเรื่องจริงนะครับปิดเป็นความลับแล้วครับผู้สื่อข่าวไม่ต้องไปลงข่าวแพร่สะพัดหึงเลยครับเหม็นทั้งสภาบอกว่าใช้เงินถึง 1,500 ล้าน 2,000 ล้าน ผมจึงสอบถามนอกรอบนะครับเพื่อจะให้เข้ามาสู่ในรอบครับเรื่องนี้ซีเรียสทางสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินและกกต.จะว่าอย่างไรครับขอกราบขอบพระคุณแต่เพียงสั้นๆครับ